ตอนที่ สามพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นแต่เข้าไปไม่ได้ ถอย เซียนหยวนโม่เจ๋อร้องก่อนดึงนางออกจากค่ายกล ขณะเดียวกันก็มองค่ายกลทั้งสามที่สอดประสานกัน ก่อตัวเป็นรูปร่างจากการทำงานของแสงจันทร์และกระจก เฟิ่งจิ่วมองค่ายกลที่ปรากฏขึ้นนั้นด้วยความสงสัยระคนประหลาดใจ นางมองค่ายกลสามอันนั้นก่อนมองไปยังผนังข้างหน้า เห็นเพียงหลังจากค่ายกลนั้นปรากฏขึ้นบนพื้นแล้ว ผนังลวงตาถึงค่อยๆเปิดออกจากตรงกลาง สิ่งที่สะท้อนสู่สายตากลับเป็นถ้ำมืดๆแห่งหนึ่ง ตามมาด้วยสายตาเย็นชาดุร้ายกระหายเลือดสองคู่ที่แจ่มชัดอยู่ ท่ามกลางความมืดกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นโชยมา หลังจากประตูเปิดออกนั่นคือสัตว์ร้ายระดับสัตว์เทวะสองตัว ตอนเห็นผนังลวงตาเปิดออกสัตว์เทวะทั้งสองก็ต่างจ้องมองมาด้วยความระแวดระวัง โดยเฉพาะตอนที่หนึ่งในนั้นเห็นกลืนนภากำลังนั่งยองอยู่ข้างกายเฟิ่งจิ่วมันก็ยิ่งแยกเขี้ยวคำรามออกมาหนึ่งเสียง ก่อนจะถอยหลังออกไปเรื่อยๆชัดเจนว่าการจู่โจมของกลืนนภาก่อนหน้านี้ทำให้มันเกิดความหวาดกลัวขึ้นในใจแล้ว โหกสัตว์เทวะสองตัวส่งเสียงคำรามใส่พวกเขาอย่างดุดัน ทว่ากลับไม่กล้าก้าวเข้าไปข้างหน้า ยังคงจ้องมองด้วยความระแวงต่อไป เจ้านายนั่นคือสัตว์เทวะที่ข้าเจอก่อนหน้านี้ กืนนภากล่าวพลางยืดตัวตรงอยู่ข้างๆเฟิ่งจิว เห็นพวกมันกล้าคำรามใส่เจ้านายของมันแล้ว มันจึงคำรามกลับไปเสียงหนึ่งด้วยความโมโห โหก เสียงคำราม ด้วยโทสะทั้งยังเต็มไปด้วยแรงกดดันของสัตว์เทวะดังขึ้น ทำเอาสัตว์เทวะสองตัวนั้นแข้งขาอ่อน ส่งเสียงในลำคอก่อนหนีไปอย่างรวดเร็ว เฟิ่งจิวกำลังเตรียมจะตามไปดูหน่อย ฝ่ายเซียนหยวนโม่เจ๋อกับรั้งนางเอาไว้ นางหันกลับไปถาม ทำไมหรือเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าพวกเราต้องรับมือกับประมุขเทียมฟ้าและประมุขบัวดำไม่ว่าทางนั้นคือที่ใดก็ไม่อาจไปในตอนนี้ได้เซียนหยวนโม่เจ๋อเอ่ยสายตามองถ้ำดำมืดฝั่งตรงข้าม พอจัดการธุระเสร็จแล้วหากเจ้ายังอยากไปสำรวจดูข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้าเอง เขามีความรู้สึกว่าหากวันนี้พวกเขาเดินผ่านประตูบานนี้ไป คงไม่มีทางได้กลับมาภายในเวลาอันสั้น ตอนนี้พวกเขามีเรื่องสำคัญต้องทำหลังจากใคร่ครวญอยู่หลายครั้ง ก็พบว่าตอนนี้ไม่เหมาะนักที่จะไปสำรวจหรือสืบค้นอะไร เมื่อได้ยินดังนั้นเฟิ่งจิวคิดก่อนพยักหน้าจริงของเจ้า นางมองถ้ำที่อยู่ข้างๆ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามเป็นดินแดนลวงตาอะไร ก็ไม่อาจจะให้ไปความสนใจได้ในตอนนี้ พูดแล้วนางก็ยิ้มให้เขา แต่พวกเราก็ไม่ได้มาที่นี่โดยเสียเปล่า พันจับพลัดจับผลูมาถึงที่นี่ได้ แถมยังเปิดประตูค่ายกลของที่นี่ได้อีก อืม เซียนหยวนโม่เจ๋อเห็นนางเชื่อฟังก็ยิ้มที่มุมปาก ดังนั้นหลังจากเฟิ่งจิวมองฝั่งตรงข้ามคราหนึ่งแล้ว จึงค่อยหยิบกระจกปากกว้างที่อยู่ใจกลางค่ายกลขึ้นมา เมื่อกระจกปากกว้างพ้นจากพื้นประตูลวงตาที่เปิดออกค่อยๆปิดลง จนกระทั่งกลับคืนสู่สภาพก่อนหน้า นางจับกระจกปากกว้างในมือเล่นกล่าวขึ้นว่าตอนนี้ข้าแปลกใจอยู่บ้าง เพราะเหตุใดถึงหยดเลือดใส่กระจกอันนี้ไม่ได้ วันหน้าค่อยๆศึกษาแล้วกันดึกมากแล้ว เจ้าอยากกินเนื้อย่างไม่ใช่หรือตอนนี้ซ่งอีผิงน่าจะย่างเสร็จแล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวก่อนจะจูงมือนางเดินออกไป Kwannapa ตามอยู่ข้างหลังคนทั้งสอง ครั้นพอพ้นจากม่านน้ำตก ตรงปากถ้ำจึงค่อยกลับเข้าไปในห้วงมิติของเฟิ่งจิว ท่ามกลางราตรีกาลเช่นนี้เงาร่างสองสายเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วกลางป่าราวกับภูตผี กลับไปยังทางเดิมกับขามา ในถ้ำแห่งนั้นซ่งอีผิงที่อยู่ตรงปากถ้ำกำลังมองออกไปข้างนอกด้วยความกังวลใจ ยังไม่เห็นพวกเขาสองคนกลับมา จึงอดพึมพำไม่ได้ คงไม่ได้หลงทางกลางป่าหรอกกระมัง ตอนที่ สามพันห้าร้อยหกสิบหก กังวล เยี่ยหลิงที่กำลังนั่งพิงอยู่ข้างในได้ยินวาจาของเขาจึงกล่าวว่า น่าจะเสียเวลาเพราะเรื่องบางอย่างมากกว่าไม่ใช่ว่าพวกเขาไล่ตามลิงวิญญาณตัวหนึ่งไปหรอกหรือ เขารู้สึกว่าพวกเขาสองคนไม่มีทางหลงทางหรอก แม้นางเติบใหญ่อยู่ในตระกูลไม่ได้ก้าวเท้าออกสู่แผ่นดินใหญ่ข้างนอก แต่นางก็มองออกว่าท่านหลิงและฮูหยินหลิงไม่ใช่คนธรรมดา แม้พวกเขาจะเก็บซ่อนกลิ่นไอบนกาย นางก็ยังรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของทั้งสอง ยิ่งไปกว่านั้นสามารถช่วยนางจากคนตระกูลทั้งแปดได้ นางยิ่งไม่คิดว่าพวกเขาสองคนจะหลงทางอยู่กลางป่า แม้ป่าผืนนี้จะได้ชื่อว่าดินแดนแห่งความตายก็ตาม อาหลิง ตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ยังเจ็บแผลอยู่หรือไม่ เขาเอ่ยขึ้นขณะเดินกลับมาที่ข้างกายนาง จากนั้นก็ถามต่ออีกว่าเจ้าหนาวหรือไม่ ต้องห่มผ้าสักหน่อยหรือไม่ เย่หลิงยิ้มออกเอ่ยเสียงบอกว่าฮูหยินหลิงเก่งมากจริงๆ ข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว แถมไม่สะเทือนถึงแผลแล้วก็ไม่เจ็บด้วย เสียงของนางสั่นเครือหอบหายใจเล็กน้อยไม่หนาวที่นี่อุ่นมาก นางคิดว่าตราบใดที่นางพักฟื้นสองสามวันร่างกายนางต้องฟื้นฟูกลับมาเหมือนแต่ก่อนอย่างแน่นอน ส่วนผมที่ขาวทั้งศีรษะนี้ในเมื่อไม่อาจแก้ไขแล้ว ก็ให้เป็นเช่นนี้ไปแล้วกันรักษาชีวิตเอาไว้ได้ก็ไม่เลวแล้ว ใช่พวกเราเก่งมากจริงๆ ต่อให้เป็นผู้อาวุโสที่เก่งกาจที่สุด ของตระกูลทั้งแปดก็ไม่อาจเทียบพวกเขาได้ อีกอย่างข้าเคยเห็นพวกเขาต่อสู้ พลังการต่อสู้นั้นน่าตื่นตะลึง น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ยินดีให้พวกเราเดินทางไปด้วย ซ่งอีผิงถอนใจเบาๆ หากได้ติดตามอยู่ข้างๆพวกเขา เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องมีสีสันมากแน่ พวกเขาช่วยข้าก็ถือว่ามีเมตตายิ่งนักแล้ว ไม่ยินดีให้พวกเราเดินทางไปด้วย ข้าคิดว่าก็สมควรแล้วเช่นกัน อย่างไรเสียคนเก่งกาจเช่นพวกเขา คนที่อยู่ข้างๆ ก็ล้วนต้องเป็นคนที่เก่งกาจมาก พวกเราสองคนอ่อนแอเกินไป เย่หลิงพูดเสียงเบา ลอบถอนใจเช่นกัน นางไม่เคยก้าวออกไปโลกภายนอก ย่อมหวังว่าจะได้เดินทางไปพบสิ่งใหม่ให้มากอยู่ข้างๆ ผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งมากไม่ต่างกัน แต่นี่คงต้องพึ่งพรหมลิขิตแล้ว ในเมื่อพวกเขาไม่ยินดีให้พวกนางเดินทางไปด้วยกัน นะพวกนางก็ไม่อาจทำให้พวกเขารำคาญใจ เท่านี้พวกนางก็ติดหนี้ท่านหลิงและฮูหยินหลิงมากแล้ว ท้องฟ้าข้างนอกมืดขนาดนี้แล้ว ป่าพื้นนี้ใหญ่มาก กลางป่าตอนกลางคืนมีอันตรายที่ไม่อาจล่วงรู้ได้มากมาย ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ซ่งอีผิงพูดด้วยความเป็นห่วง จากนั้นจึงเดินกลับไปที่ปากถ้ำเพื่อมองออกไปข้างนอก พอเห็นว่าเวลาเคลื่อนคอยไปเรื่อยๆ ในใจเขายิ่งรู้สึกไม่วางใจ ด้านหนึ่งคิดไปตามหาพวกเขาทว่าไม่สบายใจหากให้เย่หลิงอยู่ที่นี่เพียงลำพัง อย่างไรเสียนางในตอนนี้ก็ไร้เรี่ยวแรงป้องกันตนเอง หากมีงูพิษหรือสัตว์ป่าเข้ามานางย่อมไม่แม้แต่จะมีเรี่ยวแรงจะหลบหนี แต่หากไม่ออกไปตามหารอคอยอยู่ที่นี่เฉยๆก็มีแต่จะร้อนใจ เพราะพวกเขามีพระคุณต่อตนเอง หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆชีวิตนี้ ของเขาคงไม่มีทางสุขสบายได้แล้ว เย่หลิงเข้าใจเขาเห็นท่าทางไม่สบายใจของเขาแล้ว จึงกล่าวว่าอีพิง หากเจ้าไม่วางใจที่ข้าอยู่ที่นี่คนเดียว เจ้ากางเขตอาคมป้องกันให้ข้าเถอะ ข้าอยู่ที่นี่คนเดียวได้ ฟังดังนั้นแล้วซ่งอีผิงหันกลับไปทว่า เขาไม่วางใจกลางป่าตอนกลางคืน มีอันตรายมากมาย เจ้าเองไม่คุ้นเคยกับป่าผืนนี้ เจ้าไปดูแถวนี้ว่าพบพวกเขาหรือไม่ อย่าไปไกลเกินไปก็พอ เย่หลิงพูดเสียงเบากังวลเช่นกันว่า เขาออกไปแล้วจะพบอันตราย แต่หากไม่ให้เขาออกไป สองคนรอกันอยู่ที่นี่ก็ไม่สบายใจจริงๆ